สวัสดีค่ะ ทุกคนสิตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันที่ 29 วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 นะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดได้ 3 2 2 0 1 3 8 7 2 0 1 3 8 7 วิ่งรูด 2 กับ 0 นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 0 จากบินในตารางก็จะมี 2882 2992 8998 1221 3003 4004 1001 3443เบิ้ลก็จะมี 1177 นะ จากวินในตารางก็จะมี ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะมี 2882 2992 3003 แล้วก็ 4004 นะคะทุกคนลองจับวินดู แต่ว่าตามที่แอดคำนวณได้นะคะ มันจะมี 5 ตัวหนึ่งแต่ว่า 5 ไม่มีตัวจับเนาะ ถ้าใครจะวิ่งรูดเพิ่ม 5 บวก 5 ก็ได้นะคะทุกคนบวก 5 ลองดูนะ แต่ตัวจับไม่มีเลยนะแต่ว่าแอดคำนวณได้ 5 อีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ลองวิ่งรูด 205 ดูนะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยทุกคนเด้ออย่าลืมดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ ใครที่เข้ากลุ่มแล้ว กลับมาดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า